หลังจากอาหารมื้อกลางวันแล้ว แน่นอน ก็ต้องกาแฟทุกคน ยังไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไร เขา เขาคาเฟ่อะไรเนี่ย ไม่ได้ใส่แว่น <laughs> ไปลงไปดูเลย สี่สาว สี่สาว ตลอนทีม เขาพามา อ่ะลองไปดูสิ นี่ เดี๋ยวถอยหน่อย ถอยหน่อย เขามีอุโมงค์นะ เขามีอุโมงค์ นี่ชื่อร้านอะไรอ่ะ อ่า ลองไปดู ลองไปดู ด้านขวาก็ มีห้องเนาะ ด้านซ้ายก็มี ข้างนอกก็มีทุกคน อืม เข้ามาภายในร้านแล้วทุกคน ลองดูซิ
เอาชานมเออร์เกรย์
สั่งให้พ่อยัง สั่งให้พ่อยัง
สั่งแล้ว
ตอนเย็นๆเขาก็มีที่นั่งดู ดูเขาดูวิวนะทุกคน เห็นไหม โอ้ น่านั่ง น่านั่ง ลองดูสิ <laughs> ด้านในเขาก็มีให้นั่ง ประเภทว่ามาแล้วไม่ต้องการคุยกับใครก็หันหน้าเข้าผนังได้ทุกคน เอาละทุกคน ขอตัวนั่งรอกาแฟ เราปิดกล้องแค่นี้ก็แล้วกันนะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เขาบอกว่ามาทีมใหญ่อย่าไปนั่งรวมกับใครเลย มานั่งห้องเฉพาะตัวดีกว่า เราก็เลยเกรงใจ <laughs> เออ เอาละ คราวนี้ปิดกล้องจริงๆแล้วนะทุกคน <laughs> อพยพมา ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ แล้วพบกันใหม่
อืม น้อยไปเหรอ
อะไรอ่ะ อันนี้
อันนี้ของนายยุ้ยกับ
หนึ่งสองสามสี่
ลุงเสิร์ชหรือเปล่า
ค่ะหนึ่งอัน ห้าหกป้า
แล้วก็มอกเลย
โกโก้มอคค่าแม่